สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หกนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับวิชาดนตรีนะครับในหน่วยที่สอง ก็คือเรื่องเครื่องเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลนะครับ นี้นะครับเรามาดูนะครับประเภทเครื่องดนตรีไทยนะครับดนตรีพื้นบ้านหรือว่าดนตรีไทยนะครับดูเลยนะครับ ตัวชี้วัดนะในหน่วยนี้นะครับก็คือ นักเรียนเนี่ยจะต้องจำแนกประเภทและบทบาทหน้าที่เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนเครื่องดนตรีที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียนสามารถที่จะอธิบายเครื่องดนตรีไทยได้นะ ก็คือได้ความรู้นะครับหลังจากเรียนหน่วยนี้เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่สองนักเรียนต้องสามารถจำแนกประเภทเครื่องดนตรีไทยได้จำแนกประเภทดนตรีไทยนะครับ ข้อที่สามนะเห็นคุณค่าของเครื่องดนตรีไทยนะครับมีความชื่นชมชื่นชอบนะ ต่อไปนะครับเรามาดูนะ เครื่องดนตรีไทยนะครับและดนตรีสากลนะแต่ว่าในวันนี้นะครับจะเป็นส่วนของดนตรีไทยนะครับหรือว่าดนตรีพื้นบ้านนะครับ เครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยในแต่ละภาคดนตรีไทยนะครับดนตรีพื้นบ้านนะ ประเทศไทยก็แบ่งเป็นดนตรีนะครับพื้นบ้านมีสี่ภาคภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับ ทีนี้นะครับในแต่ละภาคก็จะมีเครื่องดนตรีประเภทดีดสีตีเป่านะครับ อย่างเช่นนะครับดนตรีประเภทดีดนะครับเครื่องดีดอ่าอย่างเช่นพิณนะเป็นดนตรีทางภาคอีสานเป็นเครื่องดีดซึงนะครับเป็นดนตรีทางภาคเหนือก็เป็นเครื่องดีดนะครับ หรือว่าเรามาดูเครื่องเครื่องสีนะครับอย่างเช่นสลอนะสลอก็เป็นเครื่องดนตรี ทางภาคเหนือนะครับเป็นเครื่องสีคล้ายๆซอนะครับ เครื่องตีนะครับอย่างเช่นกลองยาวนะเป็นของภาคกลางนะกลองชาตรีนะครับหรือว่ากลองตุ๊กบ้านเราที่ใช้เล่นกับมโนราหนังตะลุงนะครับ กลองทัดกลองทัดก็เป็นของภาคกลางนะครับเวลาบรรเลงก็จะคู่กับ ตะโพนนะครับตะโพนกลองทัดนะ โปงลางนะครับโปงลางก็เป็นเครื่องตีเป็นดนตรีทางภาคอีสานนะครับ นี่เครื่องเป่าอย่างเช่น ปีแน่ปีแน่ก็อยู่ทางภาคเหนือนะครับปีกาหลอปีกาหลอก็บรรเลงในงานศพนะครับอยู่ทางภาคใต้นะแถวแถวตรังพัทลุงสงขลา แคนนะแคนก็เป็นดนตรีทางภาคอีสานนะครับ นี่ก็เป็นนี่เป็นเครื่องเป่าเครื่องเครื่องเป่านะครับ อ่า ในแต่ละภาคนะครับก็จะมีเครื่องดนตรีที่มีความแตกต่างกันนะทั้งวิธีการบรรเลงหรือว่ารูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีนะครับ ประเภทและบทบาทหน้าที่ของเครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยในแต่ละภาคนะครับเรามาดูนะ ก็บอกว่าดนตรีของพื้นบ้านของไทยเนี่ยนะครับในแต่ละภาคเนี่ยเป็นดนตรีที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในแต่ละภาค สร้างสรรค์ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานผ่อนคลายกันในยามว่างนะครับหรือว่าบางทีก็ใช้ในการประกอบพิธีกรรม หรือว่าบรรเลงในเทศกาลต่างๆอย่างเช่นงานบุญประเพณีต่างๆในท้องถิ่นนะครับ อ่านี้เรามาดูนะครับในแต่ละภาคนะ ดนตรีทางภาคเหนือก่อนนะครับ ดนตรีทางภาคเหนือก็มี ตั้งสี่ประเภทนะครับก็คือดีดสีตีเป่า นะครับเรามาดูดนตรีชิ้นแรกทางภาคเหนือนะครับก็คือ พินเปียะนะครับพินเปียะนี่ก็คือลักษณะก็จะเป็น มีคันทวนนะครับมีคันทวนแล้วก็ ตรงนี้นะครับที่เป็นตรงเนี้ยนะเรียกว่าทำด้วย กะลามะพร้าวนะครับตัดครึ่งนะครับหรือว่า น้ำเต้าก็ได้นะครับน้ำเต้าตัดครึ่งเนี่ยนะครับ พินเพี้ยนี่ก็จะมีตั้งแบบสองสายแล้วก็แบบสี่สายนะครับ เวลาบรรเลงก็จะเอานะครับส่วนที่เป็น กะลาผ่าครึ่งตรงนี้นะครับหรือว่าน้ำน้ำเต้าผ่าครึ่งนี้นะครับมาครอบที่บริเวณหน้าอกนะครับเพื่อทำให้เสียงก้องกังวานนะครับอาจจะต้องมี เวลาบรรเลงก็จะมีการ ขยับเปิดปิดนะครับของเสียงที่ ประกบอยู่กับหน้าอกของเรานะครับ บทบาทหน้าที่นะก็คือใช้บรรเลงทำนอง นะครับเพื่อดีดเกลาไปกับการขับร้องนี่เรามาดูตัวอย่างการบรรเลง พินเปียะนะครับ
เย็น เนอ เมยจุงหอบฮักข้า ห่มห่วง ดวงใจ เจ้าเอ๋ย
นี่คือ อ่านี่คือตัวอย่างนะครับ วิธีการบรรเลงพินเปียะนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องดนตรี เครื่องดนตรีชิ้นต่อมานะครับเป็นเครื่องดนตรีทางภาคเหนือนะครับก็คือสล้อนะครับเป็นสล้อสล้อเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านประเภทเครื่องสีนะครับอ่า มีทั้งแบบสองสายแล้วก็แบบสามสายนะครับจะสังเกตว่ามีคันชักอยู่ด้านนอกตัวสล้อนะครับแต่ถ้าเป็นซอด้วงซออู้นี่จะมีคันชักอยู่ด้านใน ด้านในสายเชือกนะครับแต่ถ้าเป็นสล้อเนี่ย คันชักจะอยู่นอกเส้นนะครับ นะ ด้านตัวสล้อด้านหลังนะครับก็จะมีที่กะโหลกซอก็จะเจาะเป็นรูนะครับเป็นรูปลวดลายต่างๆนะครับ แล้วก็เวลาบรรเลงเนี่ยนะครับก็จะใช้ยางสนถูที่คันชักจะทำให้เกิดเสียงนะครับ บทบาทหน้าที่นะครับ ใช้บรรเลง ใช้บรรเลงทำนองประกอบการแสดงนะครับร่วมกับบทเพลงได้ทุกชนิด หรือว่าจะบรรเลงร่วมกับ วงดนตรีต่างๆได้นะครับอันนี้เรามาดูการ บรรเลง เรามาดูบรรเลงสล้อนะครับ สล้อตัวอย่างการบรรเลงสล้อ
สามารถเลียนเสียงคนอู้ได้นะครับ
สวัสดีเจ้า
กินข้าวแล้วกา
อ่าอันนี้ยังหูนะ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  สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
กี่เข้าแล้วกา
นะครับนี่คือลักษณะของการบรรเลงสล้อนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ กลองสะบัดชัยนะครับกลองสะบัดชัยเนี่ย เป็นกลองสองหน้านะครับขนาดใหญ่เวลาบรรเลงก็จะต้องแบกกันสองคนนะครับ รูปร่างก็จะมีการแกะสลักไม้ทำให้ดูสวยงามนะครับบทบาทหน้าที่ในอดีตเนี่ยนะครับใช้ตีบอกสัญญาณเช่น ตีบอกสัญญาณการฆ่าศึก ตีบอกสัญญาณการโจมตีข้าศึกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าใช้ตีบอกสัญญาณการโจมตีข้าศึกนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะใช้ในใน การประกอบการแสดงหรือว่ากระบวนแห่นะครับหรือว่างานแสดงต่างๆเรามาดูตัวอย่างนะครับ อ่านะครับนี่คือลักษณะของการตีกลองสะบัดชัยนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าเจอกับครูในคลิปที่สองนะครับ